ครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว ว่าที่อาชีพใหม่ในอนาคตของผมนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ว่าที่อาชีพใหม่ของผมคืออะไรนะครับ นั่นก็คือ ช่างตัดผมนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ไป สมัครเรียน Barber กับสถาบันสถาบันหนึ่งนะครับ มาดูซิว่าผมไปสมัครแล้วก็ได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับผม สิ่งที่ผมได้มาเลยนะครับ มี ปัตตาเลี่ยนครับผม ปัตตาเลี่ยน แถมมาให้นะครับ ชุดเซตเลยเป็นกล่องหนึ่งนะครับผม นะฮะ ยี่ห้อ เคมายนะครับผม แกะดูกันเลยนะครับ แกะดูกันเลย นี่ครับผม ปัตตาเลี่ยนที่แถมมานะครับผม แล้วก็มี กรรไกรนะครับ มีกรรไกรซอย กรรไกรซอยแล้วก็ กรรไกรตัดนะครับผม สองอันนะครับ แล้วก็มีหวีเล็กนะครับ หวีใหญ่นะครับผม แล้วก็หวีซอยครับผม หวีซอยนะครับ แล้วก็ แปรงปัดนะครับผม อ่า เสื้อช็อปนะครับ เขาเรียกเสื้อ เสื้อช็อป เสื้อช่างอะไรสักอย่าง แล้วก็มี ผ้าคลุมตัดผมนะครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นอนาคตของผมหรือยังครับผม เห็นอนาคตของผมไหมครับ อนาคตผมจะเป็นช่างโจในตำนานนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่างโจด้วยนะครับ อีกหน่อยจะเป็นโจบาร์เบอร์นะครับ สำหรับคนไหนที่ ตกงานช่วงโควิดนะครับ กำลังมองหางานใหม่อยู่นะครับ อาชีพนี้ก็ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ลองไป หาที่เรียนได้นะครับผม ตามสถาบันต่างๆนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ